นี่อายกินบ้างสิ เอาแต่จิ้มมือถืออยู่ได้อะราเมงในชามจะเย็นหมดแล้วนะ
นิชาเตือนเพื่อนขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งกินราเมงร้านดังในห้างหรูแต่ทว่าอายเพื่อนของเธอกลับเอาแต่เล่นโทรศัพท์มือถือและไม่ยอมกินสักที
แป๊บนึงนะ ฉันกำลังส่ง location ให้เจ้ามือมื้อนี้ของเราอยู่อะสิ <laughs> พอดีเขาอยู่แถวเนี้ย ก็เลยจะมาหาเราอะ เจ้ามือเหรอ ใครอะ ก็เสี่ยเฮงไงที่ฉันเคยเล่าให้ฟังอะว่าเขาเป็นคนที่เลี้ยงฉันอยู่ไง
นิชาได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพยักหน้าทันทีทั้งสองคนเป็นนักศึกษาใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยเป็นปีแรกนิชาเป็นเด็กสาวหน้าตาสวยหวานแต่ก็ดูใสซื่ออยู่ในทันที บังเอิญได้มารู้จักกับอายนักศึกษาน้องใหม่สาวเปรี้ยวแซ่บ ถึงทั้งสองคนจะมีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันแต่พวกเธอก็คุยกันถูกคอจนได้มาเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด และนิชาก็ได้มารู้ที่หลังว่าแท้จริงแล้วอายเพื่อนสนิทคนใหม่ของเธอที่ใช้กระเป๋าหรูน้ำหอมราคาแพงและมือถือ iPhone รุ่นล่าสุดราคาหลายหมื่นได้นั้นก็เพราะเธอมีเสี่ยคอยเลี้ยงและเสี่ยคนนั้นก็คือเสี่ยเฮงนั่นเองซึ่งเสี่ยเฮงเองก็เลี้ยงดูอายมาตั้งแต่สมัยช่วงม หก จนถึงตอนนี้ทำให้อายได้มีโอกาสได้ใช้ของดีๆกินของแพงๆและมีเงินใช้แบบไม่ขาดมืออีกต่างหาก
อะนั่นไงเสี่ยเฮงมาแล้ว
อายพูดขึ้นด้วยท่าทางระลิกละลีก่อนจะลุกเดินออกไปที่หน้าร้านเพื่อพาเสี่ยเฮงเข้ามาที่โต๊ะที่พวกเธอนั่งอยู่อย่างออดอ้อน ใบหน้าสวยได้รูปของอายรวมถึงรูปร่างอรชรอ่อนแอนของเธอกับเสียงหวานๆที่ออดอ้อนแบบนั้นนิชาไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าทำไมเสี่ยเฮงถึงได้หลงอายแบบหัวปักหัวปั๊ม อายเดินควงแขนเสี่ยเฮงเข้ามาในร้านพร้อมกับชายดูมีอายุอีกคนหนึ่งที่เดินตามเข้ามาด้วยนิชายกมือไหว้เสี่ยเฮงกับเพื่อนทันทีที่พวกเขามาถึงก่อนที่อาจะย้ายมานั่งอย่างที่ว่างข้างๆนิชาแทน
แหมเห็นบอกว่าพาเพื่อนมาด้วย หนูก็คิดว่าใคร ที่แท้ก็เสี่ยต๊อดเองเหรอคะเนี่ยอ๋อนี่นิชานะคะ เป็นเพื่อนของอายเองค่ะ หวัดดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฉันชื่อเสี่ยเฮงนะ ส่วนนี้เพื่อนของฉันเสี่ยต๊อด
นิชามองทั้งสองคนก่อนจะยิ้มออกมาบางๆอย่างนอบน้อมเสี่ยเฮงกับเสี่ยตอดสองเพื่อนสนิทเจ้าของธุรกิจมูลค่าหลายร้อยล้านทั้งคู่ถึงแม้อายุจะเหยียบห้าสิบกันแล้วแต่ทว่ากลับดูหล่อและดูดีอยู่เสมอ ดูจากกล้ามแขนและรูปร่างที่สมส่วนแล้วก็สามารถบอกได้ทันทีว่าพวกเขานั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดี นิชาเหลือบมองเสี่ยตอสเป็นระยะจนดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะเริ่มรู้ตัวและส่งยิ้มบางๆตอบกลับมาจนทำให้นิชาเขินและรีบเบือนหน้าหนีทันที และการกระทำที่ดูน่ารักนั้นก็ทำให้เสี่ยตอสเริ่มรู้สึกสนใจในตัวนิชามากขึ้นเพราะถ้าเทียบกันจริงๆแล้วนิชาก็จัดว่าเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยแถมหุ่นก็ยังดีไม่แพ้อายเลย เสื้อนักศึกษาตัวเล็กกับหน้าอกไซส์สามสิบหกของนิชารวมถึงใบหน้าสวยหวานดูใสซื่อสมวัยนั้นแทบจะทำให้เสี่ยตอสละสายตาออกจากเธอไม่ได้เลย
นี่นิชา ฉันขอโทษนะ พอดีว่าฉันต้องไปทำธุระกับเสี่ยเฮงน่ะ เธอกลับคนเดียวได้ใช่ปะ ไม่โกรธกันนะ คนดี กลับได้ แกไปเหอะ บาย
นิชาลาเพื่อนที่หน้าร้านอาหารก่อนที่อายกับเสี่ยเฮงจะเดินควงแขนกันหนุงกันหนิงกันออกไป นิชาหันมาสวัสดีเสี่ยต๊อดอีกรอบก่อนจะเดินจากไปแต่ทว่าข้อมือเรียวของเธอก็ถูกคว้าไว้เบาๆด้วยมือของเสี่ยต๊อด
เป็นผู้หญิงคนเดียวกลับบ้านกลางค่ำกลางคืนแบบนี้อันตรายนะ ให้เสี่ยไปส่งดีกว่า
จะดีเหรอคะ เออนิชาเกรงใจอ่ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอก ไปเถอะ เสี่ยจะไปส่งให้
พูดจบเสี่ยต๊อดก็จูงแขนนิชาให้เดินตามเขาไปทันทีนิชาหน้าแดงก่ำแววตาใสซื่อของหญิงสาวดูเลิกลักเหมือนทำตัวไม่ถูกนั่นทำให้เสี่ยต๊อดรู้สึกชอบใจในตัวนิชามากขึ้นไปอีก ประตูฝั่งผู้โดยสารของรถหรูราคาหลักหลายสิบล้านถูกเปิดโดยเจ้าของรถก่อนที่ร่างบางของนิชาจะเข้าไปนั่งอยู่ด้านใน เสี่ยต๊อดปิดประตูให้ก่อนจะเดินไปขึ้นฝั่งตัวเองทันทีเสียงเครื่องยนต์ราคาแพงดังกระหึ่มเมื่อรถถูกสตาร์ทไม่นานรถหรูก็เคลื่อนตัวออกจากที่จอด วี ไอ พี มุ่งสู่หอพักของนิชาทันที
พักที่นี่งั้นเหรอ
เออใช่ค่ะ หอนี้ทั้งใกล้มหาลัยแถมยังถูกด้วย ขอบคุณที่มาส่งนะคะเสี่ยต๊อด นิชาขอตัวนะคะ
นิชาไหว้ลาผู้มาส่งก่อนจะหันหลังเดินขึ้นตึกไปแต่ทว่าหญิงสาวก็ถูกรั้งไว้โดยชายคนเดิมเป็นครั้งที่สอง นิชาหยุดชะงักทันทีที่มือหนาแตะสัมผัสที่ข้อมือของเธอก่อนที่เสียงของชายมีอายุจะดังขึ้น
เดี๋ยวสิ คือเจ้าว่าอะไรหรือเปล่า ถ้าเสี่ยจะขอเลี้ยงหนูนิชาน่ะ
ฉันว่าแล้ว เขาต้องชอบแกแน่ วันนั้นที่ร้านอาหารนะนะ ฉันเห็นเขามองแกไม่เลิกเลย แล้วเป็นไง แกตอบตกลงปะ ก็เอออืมแต่ว่าเย็นที่เรานัดไปกินบิงซูกันน่ะฉันคงไม่ได้ไปกับแกแล้วนะพอดีเสี่ยต๊อดมารับไปทำธุระอืมแต่ก็ไม่เห็นจะบอกว่าธุระอะไรอะนะ โอ๊ยไปเถอะย่า จำไว้ผู้ชายมาก่อนเพื่อนไม่ทีหลัง
อายเมื่อได้รู้ว่าเสี่ยตอดนั้นสนใจที่จะเลี้ยงดูนิชาเธอก็ดูดีใจมากกว่าตัวนิชาเสียอีกแต่ถึงอย่างนั้นอายก็อดที่จะแปลกใจไม่ได้จึงได้พูดกับนิชาไป
ว่าแต่แกเนี่ยมีเสน่ห์ไม่เบาเลยนะยะนิชาเพราะเท่าที่รู้มาเนี่ยเสี่ยเฮงที่เป็นเพื่อนสนิทของเสี่ยต๊อดมาหลายปีนะเสี่ยเฮงบอกว่าเคยพยายามหาเด็กมาให้เสี่ยต๊อดหลายคนแล้วแต่เสี่ยต๊อดไม่เอาอ่ะไม่สนใจเลยเพราะว่าเสี่ยต๊อดนะนะเป็นคนรักครอบครัวมากแต่พอรู้จักแกแค่วันเดียวนั้นตกลงจะขอเลี้ยงดูเลยแหมบอกมาเดี๋ยวนี้แกมีของดีอะไรฮะ
อายพูดอย่างหมั่นไส้ก่อนจะจิ้มไปที่เอวของนิชาเป็นการหยอกล้อก่อนที่ทั้งสองจะเดินขึ้นตึกเรียนไปในที่สุด เวลาห้าโมงเย็นอายกับนิชาเดินลงจากตึกเรียนหลังจากเลิกคลาสแล้วก่อนที่นิชาจะต้องตกใจเมื่อเห็นว่าเสี่ยตอดนั้นยืนพิงรถหรูที่จอดรอเธออยู่ที่หน้าตึก จนนักศึกษาหลายคนแถวนั้นถึงกับมองด้วยความอิจฉาอายเบ้ปากใส่เพื่อนเล็กน้อยก่อนจะรีบดันหลังนิชาไปหาเสี่ยตอทันที
สวัสดีค่ะเสี่ยเออนิชาก็นึกว่าจะไปรับที่หอพักซะอีกอะมารับที่นี่เลยเหรอคะ
ที่นี่ละ ผมรีบนะ <laughs>
พูดจบเสี่ยตอก็เปิดประตูให้นิชาเข้าไปนั่งก่อนจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งและขับรถออกไปทันทีเสี่ยตอดพานิชามาที่คอนโดหรูใกล้มหาลัยก่อนจะจูงแขนเธอเข้าไปทันที
มาซื้อห้องที่ดูไว้นะครับ จองไว้ชื่อเตชวัฒน์
เสี่ยตอดพูดกับพนักงานก่อนที่ทั้งสองจะถูกพาเข้าไปในห้องรับรองทันทีใช่แล้วเสี่ยตอดพานิชามาซื้อคอนโดราคาหลายล้านแถมยังซื้อในชื่อของนิชาอีกต่างหาก ทำให้นิชาทั้งดีใจทั้งตกใจไปพร้อมๆกันหญิงสาวโผล่เข้ากอดคนสูงวัยแน่นพร้อมกับเอ่ยขอบคุณสารพัด คอนโดหรูชั้นสามสิบสองราคาเกือบหกล้านตกเป็นของนิชาภายในวันแรกที่เธอได้มาเป็นเด็กของเสี่ยตอน ทำให้ตอนนี้ชีวิตของเด็กบ้านจนอย่างนิชาไม่ต่างจากหนูตกถังข้าวสารเลยทีเดียว มิหนำซ้ำเสี่ยตอสยังพานิชาไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารหรูแถมยังให้เงินสดไว้ใช้อีกจำนวนหลายหมื่น ถึงนิชาจะเอ่ยปากไปหลายรอบว่าเกรงใจแต่ว่าเสี่ยตอสก็ยืนยันที่จะให้อยู่ดีนิชาจึงต้องรับไว้แบบจำใจ นิชาอยู่ในสถานะเด็กเสี่ยของเสี่ยต๊อดมาเกือบเดือนทำให้ชีวิตของเธอตอนนี้แทบไม่ต่างจากเจ้าหญิงนอกจากจะได้คอนโดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ราคาแพงกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าหรือแม้แต่น้ำหอมขวดละเป็นหมื่น เสี่ยต๊อดก็หามาประเคนให้นิชาทั้งนั้นมิหนำซ้ำในบัญชีของนิชายังมีเงินเก็บอยู่อีกเกือบล้านบาทอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
นิชา ว้ายตกใจหมดเลยอะไรของแกเนี่ย แหมแหมได้ข่าวว่าเมื่อวานได้คอนโดเกือบหกล้านเลยเหรอจ๊ะ ข่าวไวจริงนะ ว่าแต่ทำไมวันนี้แกมาสายจังเลยอะเนี่ย ก็แวะไปทำธุระมานิดหน่อยนะอ่ะนี่เย็นนี้แกต้องทำตัวให้ว่างนะวันอื่นผู้ชายมาก่อนได้แต่วันนี้ฉันต้องมาก่อน เย็นนี้ก็ว่างนะว่าแต่แกมีอะไรงั้นเหรอ ก็พอดีว่าฉันจองคิวฉีดฟิลเลอร์เอาไว้นะที่ เอ ไอ ซี Clinic ฉันจองเผื่อแกด้วยนะเพราะงั้นต้องไปด้วยนะยะ หาฉีดฟิลเลอร์เนี่ยนะไม่เอาอะแกฉันกลัวถ้าหน้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาจะทำไงอะฉันเคยเห็นเพื่อนไปฉีดนะแต่ออกมาแล้วดูโป๊จะตายอะ ไม่อยากได้อย่างนั้นซะหน่อย โอ๊ยแกทำตัวเป็นกระต่ายตื่นคลินิกไปได้อะอะไม่เชื่อแล้วก็แกลองมองหน้าฉันนี่โป๊หรือเปล่าล่ะฮะ หน้าแกนะนี่แกฉีดฟิลเลอร์มาเหรอ ก็เออนะสิเนี่ยปากก็ไปจิ้มมาอาทิตย์ก่อนฉันเพิ่งจะไปจิ้มหน้าผากมาแกว่าโป๊ะไหมจะจิ้มดูก็ได้นะบอกเลยว่าไปฉีดที่ เอ ไอ ซี Clinic น่ะใช้ยาแค่สองสามหลอดจับแล้วดูแข็งไม่กดนิ่มเป็นถุงน้ำและที่สำคัญไม่โป๊ะ โหยเออว่าไม่โป๊ะจริงด้วยแถมยังออกมาสวยธรรมชาติอีกอ่ะ บอกแล้วเนี่ยแกไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยนะถ้าไปฉีดฟิลเลอร์ที่ เอ ไอ ซี Clinic เนี่ยเพราะที่นี่เขาใช้เทคนิคการฉีดฟิลเลอร์แบบสัมผัสกระดูกแถม เอ ไอ ซี Clinic ยังเป็นผู้ที่เริ่มการฉีดฟิลเลอร์ด้วยเข็มปลายทู่เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าด้วยนะสบายใจหายห่วง เอ้าแต่ถ้าแกเพิ่งฉีดมาแกจะไปทำไมอีกอ่ะ เอ๊ะก็พาแกไปทำสวยไงแกเป็นเด็กเสี่ยต้อยก็ต้องดูแลตัวเองนะได้เงินมาก็ต้องเอามาใช้ลงทุนกับตัวเองยังไงยะ แล้วฉันจะไปฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้ากับเขาด้วยอะได้ยินมาว่าที่ เอ ไอ ซี Clinic นะนะเขาฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าด้วยเทคนิค Butterfly Lift ซึ่งเทคนิคนี้นะนะได้ตีพิมพ์เป็นตำราแพทย์ในยุโรปด้วยของดีๆแถมการันตีความปลอดภัยอย่างเงี้ยก็ต้องจัดไปสิเนาะ โหยน่าสนใจอะโอเคงั้นฉันไปด้วย หวัดดีค่ะเสี่ย
นิชาเอ่ยทักเสี่ยต๊อดทันทีที่ขึ้นมานั่งที่เบาะหลังของรถหรูราคาเกือบหกสิบล้านอย่างโรลส์รอยซ์แฟนทอม พร้อมกับคนขับรถคนใหม่ที่นิชาไม่คุ้นหน้าแต่ถึงอย่างนั้นนิชาก็ไม่ได้อายที่จะยื่นตัวไปหอมแก้มเสี่ยของเธออย่างเอาใจ
รถก็ใหม่ คนขับก็ใหม่ วันนี้จะพาหนูไปไหนเหรอคะ
มีคนขับรถก็ดีแล้วนี่นะ ไม่ต้องขับเอง เราจะได้ทำอะไรกันได้ถนัดถนัด <laughs>
เสี่ยคะ บ้าจริงพูดอะไรก็ไม่รู้อะ
เสี่ยจองร้านอาหารกับที่ทำสปาเอาไว้ให้หนูแล้ว แต่ว่าจะต้องแวะไปคุยงานก่อน ไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ไม่ว่าอยู่แล้วค่ะ
ว่าแต่ไปทำอะไรมาน่ะ หนูดูสวยขึ้นนะนิชา
อ๋อ วันก่อนอายพาไปฉีดฟิลเลอร์หน้าผากกับฉีดปรับรูปหน้าที่ เอ ไอ ซี คลินิกมานะคะ <laughs> มันแปลกๆหรือเปล่าอ่ะ
สวยขึ้นจริงๆนะ นึกว่าไปทำอะไรมา ดูไม่ออกเลยว่าฉีดฟิลเลอร์
ตอนแรกนิชาก็กังวลว่าฉีดแล้วจะดูโป๊ะหรือเปล่า แต่ว่ามันออกมาดีมากเลยล่ะค่ะ นิชาชอบมาก แถมหมอยังมืออาชีพอีกด้วย
เสี่ยต๊อดพานิชาแวะมาที่ร้านอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อคุยงานกับคู่ค้าในธุรกิจ นิชาเพิ่งจะเคยเห็นเสี่ยต๊อดในเวลาทำงานเขาทั้งดูมีความรับผิดชอบและใส่ใจกับงานที่ทำเป็นอย่างมากทั้งสุขุมและดูจริงจังไม่ติดเล่นหรือยิ้มแย้มเหมือนตอนอยู่กับเธอเลยแท้จริงแล้วก่อนหน้านี้ในบางครั้งเสี่ยต๊อดเองก็เคยผิดนัดกับนิชาอยู่บ้างเพราะว่าติดประชุมหรือมีคุยงานสำคัญ แต่นิชาก็เข้าใจและไม่ได้เรียกร้องอะไรเพราะถึงยังไงเสี่ยต๊อดเองก็ดูแลนิชาเป็นอย่างดี เสี่ยต๊อดกับนิชานั่งอยู่ในร้านอาหารหรูโซน วี ไอ พี ที่เสี่ยต๊อดจองเอาไว้ไม่นานพนักงานก็ยกอาหารมากมายมาเสิร์ฟ ก่อนจะรินไวน์ราคาแพงให้แก่ทั้งคู่แต่เสี่ยต๊อดในตอนนี้กลับนั่งหน้าเคร่งเครียดมองหน้าจอโทรศัพท์อยู่
หนูนิชาเสี่ยว่าเสี่ยคงพาหนูนิชาไปสปาไม่ได้แล้วล่ะนะ พอดีว่างานมีปัญหานิดหน่อย เสี่ยต้องเข้าไปดู แต่ว่าเดี๋ยวเสี่ยโอนเงินเอาไว้ให้เอาไว้ช้อปปิ้งนะ
โหยไม่เป็นไรเลยค่ะเสี่ย ไม่ต้องให้ก็ได้อะนิชาเกรงใจ
ยิ่งหนูเกรงใจแบบเนี้ยเสี่ยยิ่งอยากให้เลย
งั้นต่อไปนิชาไม่เกรงใจแล้วนะ เสี่ยจะได้ไม่อยากให้อะ
ไม่เกรงใจก็ดี เสี่ยจะได้ให้เยอะกว่าเดิมอีก <laughs>
ไงเป็นอย่างนั้นล่ะคะเนี่ย
เสี่ยตอสพานิชาไปส่งที่ห้างหรูก่อนที่เขาจะขอตัวไปสะสางธุระของตัวเองให้เรียบร้อยนิชาสะพายกระเป๋าราคาแพงเดินเข้ามาในห้างอย่างสบายใจ แต่จู่ๆผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหาเธอด้วยท่าทางตกใจ
อะคุณเป็นใครคะเนี่ย เธอเป็นอะไรกับพ่อของฉัน เปล่าสักหน่อยนะคะ นี่คุณพูดอะไรคะเนี่ย
นิชาได้ยินดังนั้นก็ถึงกับตกใจเธอสะบัดแขนเจนออกอย่างแรงก่อนจะรีบเดินไปทันทีเจนไม่ได้ตามนิชาไปแต่อย่างใดเธอเพียงแค่มองตามหลังของนิชาไปก็เท่านั้น นิชายังเป็นเด็กเสี่ยของเสี่ยตอดและยังคงเป็นเพื่อนกับอายตามเดิมโดยที่หลังจากวันนั้นเธอก็ไม่ได้เจอกับเจนอีกเลย แต่ทว่านิชาก็ได้รู้เรื่องบางอย่างมาจากอายว่าแท้จริงแล้วเสี่ยตอดมีภรรยาและลูกสาวหนึ่งคนคือเจนส่วนภรรยาของเสี่ยตอดเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เสี่ยตอดนั้นยังคอยดูแลอย่างดีและเรื่องนี้ก็ค่อนข้างดังในวงธุรกิจของเสี่ยตอดมากทีเดียว ว่าเขาเป็นคนรักภรรยารักครอบครัวถึงแม้จะป่วยติดเตียงแต่ก็ยังคอยดูแลอย่างดี
จะว่าไปก็สงสารเมียเสี่ยแกเหมือนกันเนาะ อายุก็ยังไม่เท่าไหร่เองอะเดินมาป่วยติดเตียงซะได้ แต่อย่างน้อยเสี่ยต๊อดก็ไม่ทิ้งไปไหนละเนาะ นี่ แต่ถ้าเขารักครอบครัวขนาดนั้นน่ะ ทำไมเขาถึงจะมาขอเลี้ยงฉันด้วยล่ะเนี่ย เอ้า ความสุขทางกายน่ะแก ผู้ชายก็ต้องมีบ้างแหละ อย่างเสี่ยเฮงของฉันก็มีครอบครัวแล้ว เขายังมาเลี้ยงฉันเลยนะ งั้นสินะ
เสี่ยตอดเลี้ยงดูนิชาย่างเข้าเดือนที่สามแล้วเขายังคงดูแลนิชาดีตามเดิมไม่ขาดตกบกพร่อง วันไหนที่เขาค้างคืนที่คอนโดกับเธอเขาก็มักจะพาเธอไปส่งที่มหาลัยทุกครั้งอย่างเช่นวันนี้เป็นต้น
หนูไปเรียนก่อนนะคะเสี่ย บายค่ะ
นิชาจุ๊บแก้มเสี่ยตอดไปหนึ่งทีก่อนจะลงจากรถและเดินขึ้นตึกเรียนไปเสี่ยตอดจึงได้สั่งให้คนขับรถออกรถเพื่อไปยังที่ทำงานทันทีเสี่ยตอดที่นั่งอยู่เบาะหลังเลื่อน iPad ดูนั่นดูนี่ในโซเชียลไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาได้ไปสะดุดอยู่ที่ข่าวข่าวหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกชาว่าไปทั้งตัว ข่าวด่วนแฉนักธุรกิจร้อยล้านตัวย่อต่อเต่าพบเป็นเสี่ยเลี้ยงเด็กนักศึกษาหลายคนทำการกุศลเลี่ยงภาษีทำธุรกิจสีเทาหลายอย่างขายยาค้าประเวณีร่วมกับนักธุรกิจเพื่อนสนิทตัวย่อฮอนคูช็อกใช้นักศึกษาอายุสิบเก้าปีเป็นแม่เล้าและหลอกเด็กนักศึกษาที่เลี้ยงจนเบื่อไปขาย เสี่ยตอดอึ้งเขารู้ทันทีว่าคนในข่าวคือเขากับเสี่ยเฮงและอายที่ร่วมกันทำธุรกิจผิดกฎหมายมากมายเพราะถึงแม้นักข่าวจะเบลอหน้าเอาไว้แต่รูปลักษณ์ภายนอกก็บ่งบอกชัดเจนว่าคือเสี่ยตอดนั่นเอง ทันใดนั้นควันสีขาวก็พวยพุ่งมาจากช่องแอร์เสี่ยต๊อดสำลักควันในภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก็คือคนขับรถของเขาใส่หน้ากากป้องกันจนเสี่ยต๊อดสลบไปในที่สุด น้ำเย็นๆถูกสาดเข้าที่หน้าของเสี่ยต๊อดอย่างจังเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีก่อนจะพบว่าคนที่สาดน้ำใส่เขานั่นก็คือ นิชานั่นเองนิชามองหน้าเสี่ยต๊อดก่อนจะยิ้มด้วยความสะใจ
นิชา นี่มันเรื่องอะไรกัน
นิชาป่ารูปถ่ายหลายใบที่เป็นรูปภาพของแม่และพี่สาวของนิชาใส่เสี่ยต๊อดอย่างแรงเสี่ยต๊อดทำหน้าสับสนเหมือนจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์ทำให้นิชาต้องเป็นคนพูดมันออกมา
คนชั่วช้าแบบแกคงทำแบบนี้กับคนอื่นมาเยอะจนจำไม่ได้สินะว่าใครเป็นใครอ่ะได้ฉันจะเล่าเอง
นิชาพูดขึ้นเสียงแข็งด้วยความแค้นนิชาคนก่อนทั้งใส่ซื่อออดอ้อนและเอาใจตอนนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้วร่างบางของหญิงสาวเดินวนรอบเก้าอี้ที่เสี่ยต๊อดถูกมัดอยู่ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องในอดีตเพื่อย้ำเตือนสิ่งที่เลวร้ายที่เสี่ยต๊อดนั้นเคยทำเอาไว้กับแม่และพี่สาวของเธอ แท้จริงแล้วนิชาเคยอาศัยอยู่กับแม่และพี่สาวในบ้านที่อบอุ่นพ่อของนิชาเสียไปตั้งแต่เธอยังเล็ก ทำให้นิชากับนัชชาพี่สาวของเธอต้องอาศัยอยู่กับแม่ที่ทำธุรกิจเพียงคนเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งที่นิชาอายุได้สิบสามปี เสี่ยต๊อดก็ได้เข้ามาในชีวิตของครอบครัวเธอแม่ของนิชาถูกเสี่ยต๊อดหลอกให้ไปลงทุนธุรกิจจนหมดตัว ในท้ายที่สุดก็กลับกลายเป็นว่าแม่ของนิชาต้องเป็นหนี้เสี่ยต๊อดหลายล้านบาทและสูญสิ้นแทบจะทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ราคาแพงรวมไปถึงที่ดินหลายสิบไร่ที่ถูกเสี่ยต๊อดโกงไปจนหมด มิหนำซ้ำเสี่ยต๊อดที่ทำธุรกิจค้าประเวณีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและเห็นว่านัชชาพี่สาวของเธอที่เพิ่งจะอายุสิบแปดนั้นกำลังสวยสะพรั่ง จึงได้พาลูกน้องเข้ามาในบ้านที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่นิชาเพื่อที่จะได้พาตัวนัชชาไปตายนิชาในวัยเพียงสิบสามปีถูกแม่ของเธอซ่อนเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า และขณะที่แม่กำลังจะพานัชชาผู้เป็นพี่ไปซ่อนอีกที่หนึ่งลูกน้องของเสี่ยต๊อดก็บุกเข้ามาในบ้านทำร้ายตบตีทั้งแม่และนัชชาพี่สาวของเธอ แม่ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปกป้องลูกจากคนชั่วจนสุดท้ายเสี่ยต๊อดก็ยิงแม่ของนิชาตายต่อหน้านิชาที่แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าก่อนจะพาตัวนัชชาออกไปจากบ้านนิชารออยู่ในนั้นจนพลอยหลับไป เธอหวาดกลัวและเสียขวัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นจนกระทั่งมีเพื่อนของแม่มาเจอเข้าและได้ช่วยนิชาออกมาผ่านไปเพียงสองสัปดาห์จิตใจที่บอบช้ำของเด็กสาวยังไม่ทันจะถูกเยียวยาจนหายดี ก็มีข่าวว่าพบศพของณัชชาผู้เป็นพี่สาวในสภาพที่ถูกกระทำชำเราและโยนทิ้งที่ป่าข้างทางตำรวจพยายามจะสืบคดีในช่วงแรกแต่จู่ๆเรื่องก็เงียบหายไปอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก นิชาถูกส่งตัวไปอยู่กับญาติฝั่งแม่ที่ต่างจังหวัด จนระยะเวลาผ่านไปหลายปีจนนิชาเรียนอยู่ชั้นม หก เธอก็ได้บังเอิญไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งที่ทำให้ภาพเหตุการณ์ทุกอย่างกลับมาฉายซ้ำในหัวของเธออีกครั้ง ข่าวที่เสี่ยตอดนักธุรกิจหลายร้อยล้านผู้ใจบุญจัดงานการกุศลแก่คนยากไร้ใบหน้านี้ที่นิชาไม่นึกถึงมาหลายปี จนวันนี้คนที่ฆ่าแม่และพี่สาวของเธอกลับได้ดิบได้ดีมีแต่คนชื่นชมนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไฟแค้นของนิชาลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งนิชาตั้งใจเรียนเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยในกรุงเทพให้ได้ และเริ่มวางแผนทุกอย่างตั้งแต่เริ่มตีสนิทอายเพื่อเป็นสะพานให้เธอได้เจอกับเสี่ยตอดอีกครั้ง ในทีแรกนิชาหวังเพียงจะสูบเลือดสูบเนื้อเสี่ยตอดให้หมดตัวแต่เมื่อเธอได้เจอกับเจนลูกสาวของเสี่ยตอดและบังเอิญได้รู้เรื่องภรรยาที่ป่วยติดเตียง ว่าแท้จริงแล้วเป็นฝีมือเสี่ยตอดที่ทำให้เธอเป็นอย่างนั้นเพื่อที่จะได้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นและหวังฮุบสมบัติของภรรยา นั่นทำให้แผนของนิชาง่ายขึ้นไปอีกขั้นเมื่อนิชาร่วมมือกับเจนเพื่อจะแฉเสี่ยตอดและบอกเรื่องนี้ให้กับปู่ของเจนรู้ จนในที่สุดวันที่เธอรอคอยก็มาถึงวันที่เป็นจุดจบของคนชั่ว
ทีนี้แกจำได้หรือยังฮะไอ้ธุรกิจร้อยล้านของแกที่ได้มามันได้มาจากการโกงคนอื่นเพราะอย่างนั้นวันนี้จะเป็นวันที่แกจะต้องได้รับโทษฉันเลยอยากรู้จริงๆว่ามะเขือเผาของแกน่ะมันล่วงเกินผู้หญิงไปกี่สิบคนแล้ว ฉันอยากรู้จริงๆว่าขาของแกมันพาแกเดินไปทำร้ายคนมากี่คนแล้วแล้ววันนี้แกจะได้รู้ซึ้งจัดการมัน
ไม่นะอีบ้านี่แกจะทำอะไรฉันอย่า อย่า
จบคำของนิชาผู้ชายสองคนก็เดินเข้ามาก่อนจะนำเข็มฉีดยาที่มียาบางอย่างฉีดเข้าไปที่อวัยวะส่วนนั้นของเสี่ยตอโดยที่ไม่ได้สนเลยว่าเสี่ยตอจะร้องจะดิ้นแค่ไหน
ยาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศมะเขือเผาโง่ๆของแกน่ะหมดอายุการใช้งานแล้วแหละทีนี้ก็ถึงคิวต่อไปได้
นิชาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสะใจก่อนที่ร่างของชายสูงวัยคนหนึ่งกับหญิงสาววัยเดียวกันกับนิชาจะเดินเข้ามาพร้อมกับลูกน้องชายฉกรรจ์หลายคน
พ่อตา พ่อตาครับ อย่าทำอะไรผมเลยนะ อย่าไปฟังมัน อีนี่นะมันบ้าไปแล้ว เจนลูก เจนเชื่อพ่อนะ ปล่อยผมไปเถอะ
ถ้าเกิดหนูเลือกเกิดได้หนูจะไม่มีวันเกิดมาเป็นลูกสาวของคนเลวแบบพ่อเลย วันนี้พ่อต้องได้รับกรรมกับสิ่งที่พ่อทำกับแม่ที่ทำให้แม่เสียใจทรมานจนเหมือนตายทั้งเป็นพ่อจะได้รับรู้รสชาติของมันทั้งหมด
ข้าวต้มโรงพยาบาลเพื่อนของฉันน่ะ รสชาติดีนะ ฉันอยากให้นายได้ไปลองนอนชิมอยู่ที่นั่นสักเดือนสองเดือน ห้ามเอาถึงตาย แต่อย่าให้ได้กลับมาเดินได้อีก
สิ้นเสียงชายสูงวัยเสี่ยต๊อดก็ถูกลากลงจากเก้าอี้ก่อนที่เท้าหลายสิบคู่จะรุมกระทืบไปที่ร่างของเสี่ยต๊อดทันทีจนหมดสภาพ จนเสี่ยต๊อดได้มานอนหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาลของเพื่อนพ่อตาตัวเองจริงๆตามคำที่เขาได้ยินโดยที่แม้แต่เจนผู้เป็นลูกสาวก็ยังไม่โผล่มาเยี่ยมแม้สักวัน อายกับเสี่ยเฮงที่โดนหางเลขไปด้วยก็ถูกตำรวจลากเข้าคุกอย่างช่วยไม่ได้และคงต้องอยู่ในนั้นอีกหลายสิบปี อายสาวที่เคยสวยสะพรั่งบัดนี้กลับมีสภาพไม่ต่างจากคนบ้าทั้งหวาดกลัวหวาดระแวงไปเสียทุกอย่างหมดคราบนางฟ้าไม่ต่างจากเสี่ยเฮงที่โดนซ้อมรับน้องในคุกทุกวันจนสภาพจิตใจย่ำแย่จนถึงขีดสุด เสี่ยต๊อดออกจากโรงพยาบาลในอีกเกือบสองเดือนต่อมาและเขาก็ได้กลายเป็นคนพิการต้องใช้ชีวิตอยู่บนวีลแชร์แทบจะตลอดเวลาในห้องรังหนูที่มีเพียงข้าวต้มใส่เกลือที่ต้องกินทุกวัน และมีลูกน้องของอดีตพ่อตาคอยคุมคอยให้อาหารและดูไม่ให้เสี่ยต๊อดฆ่าตัวตาย เขาต้องการให้เสี่ยต๊อดใช้ชีวิตอย่างหมดอาลัยตายอยากและตายทั้งเป็นเหมือนที่เสี่ยต๊อดเคยทำกับลูกสาวของเขาและคนอื่นๆ คดีของแม่นิชาและพี่สาวของเธอกลับมาคืบหน้าอีกครั้งนิชาได้เงินและสมบัติของแม่คืนทุกอย่างโดยที่เสี่ยต๊อดกลายเป็นผู้ร้ายหลบหนี แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังถูกทรมานอย่างถึงที่สุดอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ถึงแม้ความแค้นในใจเธอจะถูกชำระไปแต่ความทรงจำและบาดแผลในใจยังคงเด่นชัดไม่เคยจางหาย เธอยังคงเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกย้อนกลับไป และหวังว่าวันหนึ่งเธอจะกลับมายิ้มและมีความสุขได้จริงๆอีกครั้ง